เรามาเริ่มกันเลยกับการทำ post test ในบทที่สามของเรา ก็คือในบทเลขยกกำลังนั่นเอง เป็นวิชาคณิตพื้นฐานม หนึ่งเล่มหนึ่งของเราเนาะ มีทั้งหมด สิบ ข้อให้เวลา ยี่สิบห้า นาที เป็นแนว speed test เนาะ ตรงนี้แค่ด้วยนะ ช่องเต็ม สิบ คะแนน โอเคนะ อย่าลืมจับเวลาทำด้วยนะ จะมีบางข้อซึ่งยากเหมือนกัน แต่ใช้หลักการปกติเลย บางข้อก็ง่ายมาก โอเคไหมเพราะนั้นเรามาเริ่มกัน ข้อไหนง่ายพี่จะ speed เลยนะ ข้อไหนยากก็จะอธิบายนานนิดนึง ข้อนี้เป็นไง โหยาวมาก แต่มันยกกำลังอะไร ศูนย์นี่นะ มีข้อห้ามอะไรบ้างสำหรับเลขยกกำลังศูนย์ ข้อห้ามศูนย์กำลังศูนย์อย่างเดียวป่ะ มันจะหาค่าไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเราก็แค่เช็คดูว่าข้างในวงเล็บเนี่ย เป็นศูนย์หรือเปล่า ถ้าเป็นศูนย์ก็จะตอบหาค่าไม่ได้ แต่ถ้าไม่เป็นศูนย์จะตอบอะไรเลย ตอบหนึ่งได้เลยถูกไหม เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน พิจารณาข้างในกัน ไส้ในบอกว่ามีลบหนึ่งกำลังหนึ่ง ลบหนึ่งกำลังหนึ่งก็คือลบหนึ่ง ลบสองกำลังสองได้บวกสี่ถูกปะลบสามกำลังสามได้จำนวนลบแน่นอนยกกำลังเลขคี่ได้ ลบยี่สิบเจ็ด แล้วก็เป็นอะไรอีกเป็น ลบสี่กำลังสี่ก็ได้อีกบวกอีกเยอะมากๆเลยถูกไหม ดูซิข้างในมีสิทธิ์เป็นศูนย์ไหม มีสิทธิ์เป็นศูนย์ปะ แทบจะไม่มีเลยจริงไหมมันจะบวกแล้วก็เยอะไปเรื่อยยิ่งข้างหลังเนี่ยยกกำลังเยอะๆเนี่ยยิ่งเยอะยังไงก็ไม่มีทางบวกลบตัดกันทันแน่นอน เพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์เป็นศูนย์เราเลยตอบแบบนี้ได้เลยใช้นี้เลย เพราะนั้นคำตอบก้อนนี้ยกกำลังศูนย์ตอบหนึ่งแน่นอนแบบนี้โอเคไหมค่อนข้าง speed นะเห็นปะเราต้องแข่งกับเวลาเพราะถ้าจะเจอถ้าเราเจอข้อยากเราก็จะเสียเวลากับข้อนั้นเยอะเนาะถ้าเรานิยามแม่นแบบเนี้ยตอบได้ทันทีแน่นอนโอเคนะ ข้อที่สอง สองคูณสี่คูณแปดคูณสิบหกคูณไปเรื่อยจนถึงห้าร้อยสิบสองมีค่าเท่าใด การคูณกันถ้าเป็นเลขกำลังฐานเดียวกันถึงจะเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ถูกปะแต่อันนี้เนี่ยแต่ละอันมันยังไม่อยู่ในรูปเลขยกกำลังเลยจริงไหมเพราะนั้นเรามาดูกัน อันนี้ก็คือสอง สี่คือสองกำลังสอง แปดคือสองกำลังสาม สิบหกคือสองกำลังสี่แสดงว่ามันไล่ไปเรื่อยๆจริงปะ จนถึงเท่าไหร่ ห้าร้อยสิบสองนี่สองกำลังอะไร ใครจำได้ พี่เคยบอกว่าให้จำสองกำลังสิบไว้เนาะ เพราะว่ามันจะเป็นเลขที่แบบสามารถหาตัวเยอะๆตัวอื่นได้ เช่นสองกำลังเก้าแล้วก็หารสองเห็นปะเป็นห้าร้อยสิบสองเพราะฉะนั้นการคูณกันเราได้แล้วเลขกำลังฐานเดียวกันแล้ว ก็เอาเลขชี้มาบวกแล้วก็บวกตั้งแต่หนึ่ง สอง สามบวกไปเรื่อยๆจนถึง เก้าจริงปะเพราะฉะนั้นเรามาดูเลยหนึ่งบวกกันถึงเก้าเป็นเท่าไหร่ เราใช้วิธีไหนนะจำสูตรได้ไหมถ้าเป็นการบวกเลขตั้งแต่หนึ่ง เป็นบวกแบบเรียงไปเรื่อยก็คือ n บวกหนึ่งคูณ n ส่วนสองถูกปะ n ก็คือตัวนี้คือเก้างั้นลองลงมาเลย เก้าบวกหนึ่งคือสิบ สองตัดกับสิบได้ห้า ห้าคูณเก้าเป็นสี่สิบห้าเราเลยได้ข้อนี้เป็นสองกำลัง สี่สิบห้าแบบนี้โอเคไหมใครจำที่มาที่ไปของอันนี้ได้บ้างลองไปทบทวนดูนะพี่สอนไปแล้วนะจำได้บ้าจับหัวท้ายแล้วก็ดูว่ามันมีกี่คู่ที่เราจับหัวท้ายเพราะแต่ละคู่มันมีค่าเท่ากันเราก็เลยคูณกันได้เลย ผลออกมาข้อนี้ผลคูณเป็นสองกำลังสี่สิบห้าโอเคนะสปีดแล้วนะ ข้อที่สามเลย สิบกำลังสิบหกคูณเก้ากำลังเจ็ดเป็นกี่เท่าของสิบห้ากำลังสิบสี่ คูณแปดกำลังสี่เป็นกี่เท่าทำอะไร ก็จับมาหารกันแค่นี้ แต่กว่าจะหารกันได้ต้องทำไงก่อน จัดให้มันเป็นเลขฐานเดียวกันก่อนใช่ไหม ตรงนี้แหละใช้ทักษะเลขยกกำลังเต็มๆสิบ เป็นอะไรคูณอะไรสองคูณห้าทั้งหมดกำลังสิบหกเนาะเก้าล่ะก็คือสามกำลังสองแล้วก็ยกกำลังเจ็ดอีกทีหนึ่ง ส่วนสิบห้ามีสามคูณห้าทั้งหมดยกกำลังสิบสี่ถูกปะแล้วก็แปดคือสองกำลังสามถูกไหมยกกำลังสี่ทันพี่ไหมทีนี้สำหรับตรงนี้ เอามาทำอะไรกันคูณกันแล้วตรงนี้ทำไงถ้าเป็นคูณกับหารอะสามารถแจกเข้าไปได้ถูกปะแจกเลขชี้เข้าไปได้ถ้าเป็นบวกกับลบใช้ไม่ได้นะโอเคปะ ทำแบบนี้ไม่ได้โอเคนะ กากบาททิ้งเลยจดไว้เลยนะบวกกับลบใช้ไม่ได้โอเคนะ มันก็เหมือนกับกำลังจะบอกว่าสองคูณกับห้ามีทั้งหมดสิบหกครั้งอย่างเงี้ยก็เลยมีสองกำลังสิบหกแบบนี้ได้คูณอยู่กับห้ากำลังสิบหกแบบนี้ได้เนาะเราแปลความหมายแบบบ้านๆเลยสามยกกำลังละสองคูณเจ็ดก็เป็นสามกำลังสิบสี่ถูกไหม ส่วนด้วยตรงนี้แจกแจงเข้ามาสามกำลังสิบสี่คูณห้ากำลังสิบสี่คูณสามกำลังเท่าไหร่สามคูณสี่เป็นสามกำลังสิบสองถูกไหมอ่ะงั้นเราเริ่มเลยนี่อะไรตัดกันได้ก่อนเลย นี่เลยจริงไหมเหมือนกันเลขชี้กำลังเท่ากันขนาดนี้ที่เหลือหารกันฐานเดียวกันเอาเลข เอาเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันลบกันเอาเลขสองก่อนเลยสองกำลังสิบหกหารด้วยสองกำลังสิบสองก็จะเป็น สองกำลังสิบหกลบสิบสองเนาะคูณด้วยห้ากำลังสิบหกลบด้วยสิบสี่ถึงปะเอาเลขชี้มาลบกันเนาะ ก็จะเป็นสองกำลังสี่คูณอยู่กับห้ากำลังสองจริงไหม สองกำลังสี่คือสิบหกห้ากำลังสองห้าห้ายี่สิบห้าทันพี่เปล่าหลังจากนั้นก็คูณเลขเลย ยี่สิบห้าคูณสิบหก หกห้าสามสิบหกสองสิบสองเป็นสิบห้าหนึ่งคูณยี่สิบห้าโอเคไหมได้เท่าไหร่ บวกกันตรงนี้ได้สี่ร้อยเป็นคำตอบ โอเคป่ะข้อนี้หารกันปกติใช้สมบัติเลขยกกำลัง ง่ายเนาะ แต่ค่ะอย่าพลาดก็เท่านั้นเองตรงคูณเลขแค่นี้ ต่อมาที่ข้อ สามข้อสี่เลย ถ้าเจ็ดคูณเจ็ดคูณสิบกำลังสามคูณ เก้าจุดหนึ่งคูณสิบกำลังห้าเท่ากับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด คูณสิบกำลัง x แล้ว x จะเป็นค่าเท่าใด ข้อนี้เราก็แค่คูณฝั่งนี้ให้เสร็จใช่ป่ะ แล้วดูซิสิบมันยกกำลังอะไร ก็คือจัดเป็นอยู่ในรูปสัญกรณ์ถูกไหมเนี่ย แล้วก็ดูว่า x เป็นเท่าไหร่ก็ตอบได้เลย โอเคไหม เสียงสั้นๆเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาลองดูกัน พี่ก็จะเอาตรงนี้มารวมถูกป่ะ เพราะมันเป็นการคูณของเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกัน ก็จะได้สิบกำลังสามเอาเลขชี้มาบวกกันสามบวกห้าแล้วก็จะได้ เจ็ดจุดเจ็ด คูณ เก้าจุดหนึ่ง โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นพี่แยกออกมาคูณนะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสามถูกป่ะ คูณเจ็ดก็ได้หกสามเจ็ดเหมือนเดิมเนาะ บวกกันเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบทดอีกหนึ่ง สามบวกหกเป็นเก้าทดอีกหนึ่งเป็นสิบทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ดเป็นไง ได้กี่ตำแหน่งตรงนี้ต้องเป็น สองตำแหน่งก็ได้ เจ็ดสิบจุดศูนย์เจ็ด ถูกปะ แต่มันยังไม่ใช่รูปแบบนี้เลยนี่ มันต้องเป็นอะไร เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด ถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ต้องเลื่อนจุดไปข้างหน้า ถ้าเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้ จะต้องคูณอะไรเพิ่ม คูณสิบเพิ่มถูกปะ ถ้าคูณสิบกับ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด จะได้ เจ็ดสิบจุดศูนย์เจ็ด ถูกไหม ดูมองแบบนี้เนาะ แล้วก็ลากสิบกำลังแปดลงมาก่อน เสร็จปุ๊บเราค่อยทำไม ตรงนี้มันน่าจะรวมกันได้ถูกปะ เพราะมันคูณที่เป็นเลขฐานเดียวกัน ก็จับเลขชี้มารวมกันเป็นหนึ่งบวกแปด เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด เพราะฉะนั้นก็จะได้ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด คูณกับสิบกำลังเก้า เพราะนั้นเทียบได้เลยป่ะว่า x คืออะไร x ก็คือ เก้า นั่นเองเนาะ ข้อนี้คูณเลขให้ได้ รวมเลขการคูณเลขยกกำลังให้ได้แบบนี้ทำได้แล้วแน่นอน แล้วก็ปรับรูปเป็นสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ให้เป็น ตอบค่า x เป็นเก้าเนาะ โอเคนะ ทันนะ ข้อที่ห้าจำนวน สามสิบสองกำลังสิบสอง คูณ ยี่สิบห้ากำลังยี่สิบห้า เมื่อเขียนในรูป a คูณสิบกำลัง n โดยที่ a มากกว่าเท่ากับหนึ่งและน้อยกว่าสิบ และ n เป็นจำนวนเต็มแล้ว n มีค่าเท่ากับเท่าใด มาอีกแล้วประโยคประโยคนี้มันคือการเขียนแบบไหนเลย สัญกรณ์ใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็คูณจับเลขแล้วก็ทำเป็นสัญกรณ์แล้วเขาก็ถามตัว n ตัว n คือเลขชี้กำลังของสิบถูกป่ะถามว่ามันเป็นเท่าไหร่แค่นั้นเองงั้นเราลองมาเขียนดู ทีนี้ที่เราเห็นเนี่ยปกติมันจะมีสิบยกกำลังเยอะๆโผล่มาให้เราใช่ป่ะข้อนี้ไม่มีสิบให้เลย แต่อย่างที่บอกสิบมันเท่ากับอะไรนะสองคูณห้าเพราะฉะนั้นเราจะจับสองกับห้าเนี่ยมาคูณกันให้ได้เยอะๆงั้นดูซิมีสองกับห้าซ่อนอยู่กี่ตัวเนาะงั้นเราจัดก่อนสามสิบสองคือสองกำลังเท่าไหร่ ถูกไหม แล้วก็ยกกำลังทั้งหมดสิบสองอีกทีหนึ่งยี่สิบห้าคือห้ากำลังสองแล้วก็ยกกำลังยี่สิบห้าอีกทีหนึ่ง เจอแบบนี้ทำไง เอาเลขชี้มา คูณกันก็จะเป็นสองกำลังหกสิบคูณอยู่กับห้ากำลังห้าสิบเป็นไงบ้างเนี่ย ข้อนี้เป็นไง มีสองอยู่หกสิบตัวมีห้าอยู่ห้าสิบตัวจะจับคู่สองกับห้าคูณกันให้ได้สิบได้กี่ได้กี่ตัวได้กี่คู่ ก็ต้องได้แค่ห้าสิบตัวห้าสิบคู่ถูกไหมมันจะได้อย่างเงี้ย แล้วก็จะเหลือสองอยู่อีกกี่ตัวสิบตัวโอเคปะ เราจับกรุ๊ปแบบนี้เพราะกรุ๊ปนี้จะได้อะไร ได้สิบกำลังห้าสิบถูกปะคูณอยู่กับสองกำลังสิบ สองกำลังสิบเมื่อกี้พี่บอกไปแล้วสองกำลังสิบพี่จะจำเลย เป็นหนึ่งพันยี่สิบสี่หรือถ้าใครจำไม่ได้คูณเลยโอเคไหมไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ทีนี้ได้แล้วคล้ายๆจะเป็นสัญญากรแล้วแต่ยังเนาะเพราะตัว a ข้างหน้าหรือตัวเนี้ยต้องมีค่าแบบไหน มากกว่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าสิบถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับ นับมาถึงตรงไหน นับมาถึงตรงนี้ต้องนับจุดมาข้างหน้ากี่ตำแหน่ง สามตำแหน่งก็จะได้หนึ่งจุดศูนย์สองสี่คูณสิบกำลังสามถูกป่ะถึงจะได้ตัวเดิมถึงจะได้หนึ่งพันยี่สิบสี่แล้วก็ดึงหนึ่งพันหนึ่งสิบกำลังห้าสิบมา แล้วค่อยรวมเป็นไงรวมได้ไหมเลขฐานเดียวกันสิบกำลังสามคูณสิบกำลังห้าสิบก็เอาเลขชี้มาบวกกันเป็นสามบวกห้าสิบ ถูกปะเป็นเท่าไหร่เลย หนึ่งจุดศูนย์สองสี่คูณสิบกำลังห้าสิบสาม เป็นเลขสัญญากรวิทยาศาสตร์อย่างเช็ค ตรงนี้ต้องเป็นที่มากกว่าเท่ากับหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าสิบถูกปะถูกต้องแล้วก็อยู่ในรูปสิบยกกำลังเขาถามตัวชี้กำลังถูกไหมถามตัวชี้กำลังตอบอะไรเลย ตอบ n เท่ากับห้าสิบสามหรือตอบงองูได้เลยโอเคไหมเราเคยทำกันไปบ้างแล้วเนาะก็คือเขาไม่ได้บอกมาตรงๆไงไม่ได้เราให้เราจัดตรงๆแบบตอนทำแบบฝึกหัดแต่มันมีสองกับห้าซ่อนอยู่ซึ่งสองกับห้าเนี่ยมันคูณกันได้สิบไงก็เลยทำให้เราเขียนในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์ได้โอเคนะ
ในวิธีการทำข้อสอบ
ให้ตัดข้อที่ไม่ใช่ออกแน่ๆ
โห เหลือตั้งสองข้อนะ
วิจะเลือกข้อไหนอ่ะ
แล้วเราจะตอบข้อไหนกันแน่อะ
ข้อนี้ไง
อ๋อ
อ๋อ